เพราะฉะนั้น เราต้องนึกถึง พุทธานุสติเป็นแบบอย่าง นั่นแหละธรรมานุสติระลึกถึงคำสอน คำสอน เปรียบเสมือนกับ แผนที่นั่นแหละอาศัยแผนที่ เมื่อใดเรายังไม่ถึงฝั่งแต่ผู้ที่ท่านถึงฝั่งแล้วท่านก็ไม่ได้ยึดถือแผนที่อะไรหรอก เออแผนที่เป็นเหมือนกับเรือกับแพนั่นแหละพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านท่านบอกไว้เอง บอกกับสาวกของท่านว่าเออเมื่อเธอถึงฝั่งแล้วเนี่ยนะเธอจะทำยังไงกับเรือกับแพล่ะ เธอจะแบกเรือแบกแพ เทินบนหัวไปด้วยหรือเปล่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ถามสาวกของท่านอย่างนั้นเหมือนกัน สาวกของท่านนะอาจารย์จำไม่ได้แล้วนะว่าองค์ไหนนะ แต่ครูบาอาจารย์เทศต่อๆกันมาอยู่ ท่านก็บอกว่า ก็ต้องวางเรือแพไว้ตรงนั้นแหละ ก็เห็นคุณอยู่ เห็นคุณก็เห็นคุณอยู่แต่จะไปยึดถือนั่นน่ะ มีที่ไหนเล่า เออผู้ที่ท่านถึงฝั่งแห่งพระนิพพานแล้วท่านก็ไม่ได้ยึดถือเรือแพอะไรหรอก ก็ถึงสภาวะพระนิพพานแล้วไงคำสั่งสอนของพุทธะทั้งหลายอ่ะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาวกพุทธะก็ดีที่ท่านพยายามสอนสอนต่อๆกันมาทั้งธรรมะส่วนบุคคลในใจของท่านแล้วก็ธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ถ่ายทอดออกไปนั่นน่ะ คำสอนของพุทธะทั้งหลายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นของสาวกพุทธะก็ตามที่มีท่านมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของท่านธรรมะส่วนบุคคลในใจของท่านมี เพราะเวลาท่านสื่อธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกไปนั้น มันก็มีมีน้ำหนักมีเนื้อมีหนังอันเราพึงจะรับฟัง ต้องเข้าใจไว้อย่างนั้น ท่านถึงฝั่งแห่งพระนิพพานแล้วท่านก็ไม่โง่ไปยึดถือหรอกก็เห็นคุณของเรือของแพอยู่พระธรรมคำสอนนั้นน่ะก็เหมือนกับเรือ เหมือนกับแพนั่นน่ะ เหมือนกับเรือแพในอาศัยข้ามฟากข้ามฝั่งแหละเวลาไปยังฟากฝั่งนู้นแล้วเนี่ยใครจะโง่ไปแบกเรือแบกแพไว้เราพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้เองไง ท่านเหล่านั้นท่านก็อยู่กับสภาวะของพระนิพพานน่ะนะเป็นอารมณ์ รู้พระนิพพานตอนที่ยังมีลมหายใจยังมีร่างกายเนี่ยอยู่นั่นแหละท่านบรรลุธรรมสูงสุดได้ เรานี่แทบจะไม่รู้ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติแต่เราก็ตั้งใจปฏิบัติกันอยู่ อาจารย์ถึงได้พยายามเทศให้ฟังนั่นไง ก็คงเข้าใจ ก็เพื่อที่จะได้ ปลุกเร้าจิตใจพวกเราให้มีความมานะอุตสาหะเดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธะผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นั้นเดินตามรอยสาวก สาวกพุทธะในการก่อนและในการบัดนี้ผู้ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นั่นแหละ ฉะนั้นเราจึงฟังธรรม เราจึงฟังเราฟังท่าน อธิบายนั่นแหละแล้วเราก็ ตั้งใจปฏิบัติ ขณะนั่งสมาธิฟังธรรมนั่นก็ทำความรู้ตัวอยู่กับร่างกายอยู่ลมหายใจเข้าออกนั่นแหละเสียงเทศเสียงธรรมของท่านมันก็จะไปกระทบมันก็ได้ยินเองนั่นแหละ แล้วบางทีจิตมันก็สงบก็สงบไป เออบางทีมันพิจารณาท่านเทศเรื่องกายเวทนาเวทนาจิตธรรมมันเกิดการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมตามท่านได้แล้วมันก็พิจารณากายเวทนาจิตธรรมไปเลยของมัน เออไม่ต้อง ทำให้มันได้ทั้งสองสภาวะ ยามเวลาไม่ฟังเทศก็ตั้งใจภาวนาไปตั้งใจจริงๆยามเวลาจะทั้งฟังเทศด้วยทั้งภาวนาไปด้วยก็ได้ขอให้มีความยินดีพอใจยามเวลาเราไม่ฟังเทศแล้วเราจะภาวนาอย่างเดียวก็ได้ขอให้ทำ ทำด้วยความยินดีด้วยความพอใจเถอะ นั่นแหละ สมกับว่าเป็นชาวพุทธะละ เออคือเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบาน เราจึงต้องฟังธรรมของท่านผู้รู้ ท่านผู้รู้ท่านก็ถ่ายทอดธรรมมาเนี่ย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นเห็นไหมเรา นู่นนะ สาวกของพระพุทธเจ้ากี่กี่องค์สมัยนั้นนะ ผู้ที่ท่านมีบุญญาธิการมาฟังเทศนาธรรมของพระพุทธเจ้า เอ่อสมัยแรกนั้น ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หกสิบองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านส่งสาวกของท่าน ซึ่งบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หกสิบองค์นั้นส่งไปประกาศศาสนา ในต่างแดนต่างถิ่นไปท่านก็ให้ไปคนละทิศคนละทางนะคิดดูแล้วก็แล้วกันนะ เพราะว่าสาวกพระอรหันต์นะแต่ละองค์นะไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าท่านมีภูมิธรรมระดับนั้นนะ ปัญญาความรู้ความสามารถปฏิภาณปัญญาจำเพาะตนของท่านท่านจะมีสูงสุดเลยทีเดียว พระพุทธเจ้าท่านจึงกำ กำกับกระชับไปเลยว่าห้ามไปทางเดียวกันด้วย ให้ไปคนละทิศคนละทาง เพื่อจะยังเพื่อจะยังประโยชน์สุขให้แก่ มนุษย์ทั้งหลาย เทวดาอินทร์พรหมเขาก็รู้เขาก็อนุโมทนา บางองค์มีเทวดา อินทร์พรหมเกี่ยวข้องก็ได้โปรด พวกเทวดาอินทร์พรหมพวกลึกลับด้วยเหมือนกันโปรดทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาอินทร์พรหมไปด้วย นั้นเรามาระลึกถึง ทุกๆครั้งเราก็ ตั้งใจปฏิบัติเป็นพุทธบูชานั่นแหละ เป็นธรรมบูชาเป็นสังฆบูชาบูชาพระรัตนตรัย อันอุดม ชีวิตจิตใจเราย่อมมีความหมายนะ จิตใจเรานั้นเป็นจิตใจที่งดงาม เป็นดอกไม้บานในใจของเรา เราจะปฏิบัติให้มันเป็นดอกไม้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ เพราะใจเรามันงาม อาศัยคำสอนของท่านซึ่งเป็นแผนที่นั้นน่ะ อย่างเช่นท่านสอนให้เจริญมรรคมีองค์แปดเจริญสติปัฏฐานอานาปานสติ สติเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรมสติเป็นไปในกายระลึกไปในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกระลึกไปในร่างกระดูก ทุกสัดส่วน ระลึกเข้าไปรูปร่างหน้าตาของกระดูกเป็นไงระลึกพิจารณาไประลึกพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เห็นชัดมันก็เกิดความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดยินดีเบาบางไปจากกิเลสตัณหาราคะได้ เออเบาบางไปจากตัณหาอุปทานได้หรอก ใจพุทธะของเราเนี่ยน่ะ มันจะปราศจากความเห็นผิดได้ว่าร่างกระดูกเป็นตนตนเป็นร่างกระดูกใจพุทธะเป็นใจพุทธะ นั่นน่ะ เพราะมันเข้าใจพิจารณาไง มันเข้าใจพิจารณา มันเข้าใจจุดประทีปในดวงใจของมันไงใจของเราอ่ะเมื่อสงบแล้วก็ไม่เอาแต่ความสงบนะ อารมณ์ของความสงบนะมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย เราภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังกัน หรือดูลมหายใจเข้าออกอันไหนมันสบาย ยามเวลาเรา ทำความสงบนั่นน่ะ เอาเอาเอามัน มันดันอยากคิดนักเอาก็คิดไปก็ให้มันคิดพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังไป เออคิดไปให้เต็มที่เลยถ้ามันอยากจะคิดดีกว่าจะปล่อยมันไปคิดเรื่องภายนอก เออทำไมคิดเรื่องพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังถ้ามันอยากจะคิดก็ให้มันคิดพิจารณากาย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกร่างกระดูกสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายลมหายใจก็ออกให้มันคิดพิจารณาอยู่แต่ในกาย แล้วก็ให้มีสติบวกเข้าไปด้วยมันคิดพิจารณาสิ่งใดก็ให้มีสติระลึก ระลึกรู้ในสิ่งนั้นๆอย่างเช่นคิดพิจารณากระดูกกะโหลกศีรษะอย่างเงี้ย สังเกตพิจารณาใครควรพิจารณาดูกระดูกกะโหลกศีรษะเหมือนกับหัวแตงโมอ่ะมันก็ลูกแตงโมนั่นแหละ ว่าเออเนื้อหนังเนี่ยมัน เนื้อหนังเนี่ยมันมีน้อย กระดูกกะโหลกศีรษะนั่นนะเหมือนกับหัวแตงโมแต่เนื้อหนังที่หุ้มห่อนะมันมีน้อยนิดเดียว ระลึกพิจารณา คือมีความคิดพิจารณาอยู่ในกระดูกส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเช่นกระดูกกะโหลกเราก็มีสติ ทำความรู้สึกเข้าไประลึกรู้เท่ารู้ทันจิตมันคิดถึงกระดูกส่วนใดก็มีสติบวกเข้าไประลึกรู้ทำความรู้สึกอยู่ในกระดูกส่วนนั้นๆด้วยการใคร่ครวญพิจารณา นั่นแหละดีกว่าจะปล่อยมันไปคิดเรื่องภายนอกเออไม่เกิดประโยชน์ ระหว่างบำเพ็ญธรรมโดยเฉพาะนั่งสมาธินะ โดยเฉพาะนั่งสมาธิเนี่ย ต้องเข้าใจธรรมเช่นนี้ ถ้าไม่คิดพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหัง ก็ถ้าอยากคิดต่อไปก็มาคิดดูกายซะ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกคิดดูลมหายใจเข้าออกมีสติดูลมหายใจเข้าออกคิดวิเคราะห์วิจัยลมหายใจเข้าออก ตั้งสติกำหนดดูลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็สงบเข้าไป หรือจะกำหนดดูลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวจนมันสงบ ไปก่อนก็ได้เมื่อสงบแล้วก็ออกพิจารณา ออกสร้างปัญญาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของเราถ้ามันมีจิตมีความคิดขึ้นมาจิตสงบตอนแรกมันสงบอยู่ก็ลมหายใจก็ออก มันสงบระงับไปจากความคิดนึกปรุงแต่ง สงบระงับไปจากธรรมอารมณ์ มันเป็นพุทธะเป็นพุทโธสงบเข้าถึงจิตเดิมจิตเดิมมันสงบคือจิตพุทธะจิตผู้รู้ของเรา หลังจากหลังจากนั้นก็ สร้างประทีปในดวงใจให้เกิดคือสร้างไฟสร้างปัญญา นั่นแหละโดยการ ออกใคร่ครวญพิจารณามันกายเวทนาจิตธรรมพิจารณาแล้วพิจารณาอีกอยู่อย่างนั้นซ้ำๆซักๆมันจะค่อยๆรู้ขึ้นมาว่าเออพิจารณากาย ให้เห็นเป็นสภาวะธรรมยังไง นั่นแหละผมก็เป็นสภาวะหนึ่งขนก็เป็นสภาวะหนึ่ง เล็บทุกชิ้นฟันทุกซี่ ฟันมันเป็นกระดูก ส่วนเล็กส่วนย่อย กับกระดูกทั้งล่างกระดูกฟันเล็กที่สุด กำหนดความเล็กความใหญ่ของมัน กำหนดความเล็กของกระดูกฟันดูรูปร่างหน้าตาของกระดูกฟัน มันเป็นความแข็งมันเป็นชิ้นเล็กกระดูกกระดูกนอกจากกระดูกฟันนอกนั้นมันมีแต่กระดูก มันมีแต่ชิ้นใหญ่ กำหนดความเป็นชิ้นใหญ่ของกระดูกทั้งหมดทั้งล่าง เออกำหนดดูกระดูก กระดูกฟันชิ้นเล็ก สลับกับการกำหนด ดูกระดูกข้างล่าง จิตมันจะค่อยๆรู้รู้ขึ้นมา มันจะค่อยๆเกิดปัญญาฉลาดรู้ขึ้นมา อ๋อนี่เองเว้ย การเห็นกายมันเป็นอย่างนี้หรือ นั่นแหละคือการจุดปัญญาจุดประทีปในดวงใจของเราคือจุดไฟปัญญานั่นน่ะ เหมือนกับการจุดประทีปนั้น เหมือนกับการจุดประทีปจุดโคมไฟจุดไฟภายนอกแล้วเปิดไฟภายนอกไฟมันก็ติดมันก็สว่างใช่ไหม เราจะต้องเปิดไฟใช่ไหมก็เหมือนกับการจุดไฟภายนอกจุดไฟแล้วไฟมันก็สว่างจุดเทียนจุดตะเกียงไฟมันก็สว่างขึ้นมาถ้าไม่จุดมันก็ไม่สว่าง ไฟฟ้ามีอยู่ในบ้านในช่องถ้าเราไม่เปิดมันก็ไม่สว่างใช่ไหมเราเปิดแล้วมันก็สว่างใช่ไหม นั่นแหละจิตที่สงบอยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วนั่นน่ะสงบระงับจากความคิดนึกปรุงแต่งแล้วนั่นน่ะ เราจะต้องออกใคร่ครวญพิจารณากายเวทนาจิตธรรม เอออาการออกใคร่ครวญพิจารณากายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละ คือการจุดไฟละ แต่มันเป็นการจุดไฟปัญญา ให้สว่างไสวขึ้นมาในใจ ให้มันเป็นประทีปในดวงใจของเรา แล้วใจมัน ใจมันมี มันมีมันมีประทีปในมือของมันน่ะ ใจมันมีประประทีปโคมไฟในมือไง มันมีไฟในใจ แต่มันเป็นไฟของปัญญา เออพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกร่างกระดูกกลับไปกลับมาเดี๋ยวมันจะ ไฟลามทุ่งปัญญามันจะลามไปหมดแล้วนะ มันจะเห็นร่างกายผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกร่างกระดูกมหัศจรรย์ยิ่งกว่าอะไรซะอีก เราก็เลยรู้ว่าโอ้โห แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีเลยนี่ ทำไมมหัศจรรย์อย่างนี้ เราจะร้องอุทาน แล้วก็ไม่ใช่ไปพิจารณาครั้งเดียวนะทำความสงบสลับกับการพิจารณาบางคนบางคนพิจารณาถ้ามันมีวาสนามันก็ ใจพุทธะเนี่ยมันจะทำลายความเห็นผิดเลยมันจะปล่อยวางกายใจพุทธะใจพุทธะเป็นใจพุทธะแยกออกชำระความเห็นผิดขาดออกไปจริงๆมันก็ได้ ระหว่างที่พิจารณานั้นกำลังเพียรพยายามจุดประทีปในดวงใจของเรากำลังหัดพิจารณาใคร่ครวญกายเวทนาจิตธรรมใคร่ครวญพิจารณากายอย่างนั้นน่ะ นั่นน่ะ กำกำลังกำลังจะจุดไฟปัญญาขึ้นมา แล้วถ้าหากว่าไฟมันเกิด ไฟมันลามไปจนมัน มันเห็นชัดของมันจริงๆแล้วก็ ถ้ามันเห็นกันเป็นสมุจเฉทประหารก็ มันตัดขาดมันได้ขั้นโสดาบัน มันจะได้มันก็ได้ไม่รู้ว่ามันจะได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะแต่เราจะต้องทำเหตุนั่นแหละ เหตุสำคัญ คือการทำความสงบ อยู่กับคำบริกรรมหรือลมหายใจสงบแล้วก็ออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรม นั่นแหละถ้าไม่พิจารณาจิตไม่มีพิจารณาความคิดก็ไม่พิจารณาธรรมอารมณ์ก็ ไม่มีจิตไม่มีธรรมอารมณ์ให้พิจารณาหรือจะหรือมันมีจิตมีธรรมอารมณ์ให้พิจารณาก็พิจารณาถ้าไม่มีจิตไม่มีธรรมอารมณ์ให้พิจารณาจิตมันสงบมันว่างอยู่ก็เสวยความสงบความว่างพอสมควรก็ออกไปใคร่ครวญศึกษาพิจารณาดูกายเวทนาจิตธรรมของเราในกายพิจารณากายของเราร่างกระดูกอะไรต่างๆสภาวะเย็นร้อน อ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั่น นั่นแหละเพื่อให้มันเรืองปัญญาอยู่เสมอ นั่นน่ะเพื่อให้มันเรืองปัญญาอยู่เสมอปัญญามันจะค่อยๆรู้ไง มันจะค่อยๆรู้ยิ่งเห็นจริงในร่างกายขึ้นมาค่อยๆรู้สะสมปัญญาขึ้นมานั่นน่ะแล้วปัญญานั้นมันก็เป็นที่พึ่งของใจแหละ นั่นน่ะ ปัญญานั้นมันเป็นที่พึ่งของใจมันเป็นประทีปในดวงใจของเราได้ใจมันมี เห็นไหม ใจมันมีแล้วมันมีดวงไฟอยู่ในใจของมันแล้วเนี่ยใจมันสว่างไสวด้วยปัญญาของมันไง นั่นน่ะ จึงว่ามันถือประทีปไป เออแล้วแล้วมันได้โสดาบันเนี่ยมันปราศจากความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมมาเป็นต้นมันปล่อยวางกายปล่อยวางความคิดใจผู้รู้แยกออกจากความคิดนึกปรุงแต่งดีชั่ว ถูกปล่อยวางออกไปชำระความเห็นผิดออกไประดับโสดาบันมันก็แค่ละความเห็นผิดนั่นแหละใจพุทธะคือเป็นใจพุทธะเป็นผู้รู้ มันสว่างด้วยปัญญามันเห็นชัดว่าใจเป็นใจใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้ความคิดเป็นความคิดจริงๆดีชั่วความคิดดีชั่วเป็นความคิดดีชั่วจริงๆกายเป็นกายจริงๆ ธรรมอารมณ์เป็นธรรมอารมณ์จริงๆ ใจพุทธะมันสว่างรุ่งเรืองด้วยปัญญาของมันมันเป็นพุทธปัญญาของโสดาบันเกิดขึ้น นั่นแหละ แล้ว มันก็ มันปราศจากความเห็นผิดจริงๆว่ากายเป็นตนความความรู้สึกนึกคิดดีชั่วเป็นตนตนคือผู้รู้เป็นคือพุทธะไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดดีชั่วไม่ใช่กายเด็ดขาด ปฏิญาณขึ้นในใจตนได้เลยนะไม่ธรรมดานะ ความเห็นผิดนะถ้ามันสมุจเฉทประหารขาดออกไปจริงๆ ถ้าเราได้จริงเราจะฟังเทศน์ฟังธรรมที่ท่านแสดง ก็รู้เรื่องเลย แล้วเขามีประทีปในดวงใจของเขาแล้ว เขาจุดประทีปในดวงใจของเขา ได้แล้วไง เออไฟปัญญาน่ะแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีเนี่ย พุทธปัญญาแสงสว่างของปัญญา เหนือแสงสว่างใดๆในโลก เพราะมันจะทำให้ละสังโยชน์ละความเห็นผิดตัณหาอุปาทานความหลงในกายเวทนาจิตธรรมหมดสิ้น เมื่อพระโสดาบันมีประทีปในดวงใจดวงหนึ่งแล้ว ประทีปดวงไฟดวงเล็กน้อย เรียกว่าประทีป ประทีปดวงไฟดวงเล็กยังไม่ใช่ดวงใหญ่ แต่พระโสดาบันนี้ก็ จะถือประทีปในดวงใจเนี้ย เรียกว่ามีประทีป มีประทีป ในดวงใจแล้ว มีประทีปไฟปัญญา ประจำใจของตนแล้ว เป็นผู้ไม่หลงทางแล้วตกกระแสธรรมแล้วตกกระแสของพระนิพพานแล้วแต่ยังไม่ถึงนิพพาน แค่กระแส พอได้จุด ประทีปในดวงใจ ติดแล้ว จุดประทีปในดวงใจติดบ้างแล้วไง สว่างบ้างแล้วตื่นแล้วตื่นจากความเห็นผิดว่ากายเป็นตน แล้วตื่นจากความเห็นผิดว่าความคิดนึกดีชั่วเป็นตนแล้วตื่นจากความเห็นผิดว่าเวทนาความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในใจว่าเป็นตนแล้วตื่นจากความเห็นผิดว่าธรรมอารมณ์ดีชั่วธรรมอารมณ์เป็นมโนภาพต่างๆนั่นนะสัญญานั่นนะ ตื่นจากความเห็นผิดว่าเป็นตนแล้วตนเป็นตนตนเป็นพุทธะตนเป็นพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่เกี่ยวกับกายเวทนาจิตธรรม ปราศจากความเห็นผิดจริงจังจริงจังลงไป ด้วยการจุดประทีปในดวงใจติดนั่นแหละ ด้วยการจุดไฟปัญญาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมนั่นนะจนมันสว่างไสวรุ่งเรืองด้วยปัญญาของมัน นั่นแหละ จึงเรียกว่า จุดประทีปในดวงใจ เป็นประทีปในดวงใจดวงที่หนึ่ง เรียกว่ามีประทีปในดวงใจ ดวงที่หนึ่งเกิดขึ้น ต่อไป จะจะบำเพ็ญ ประทีปในดวงใจดวงที่สองให้เกิดขึ้น พระสกิทาคามีทำยังไงเจริญสติสมาธิปัญญาต่อไปทำความสงบอยู่กับคำบริกรรมลืดลมหายใจเข้าออกแต่มันมีภูมิธรรมมันมีพุทธปัญญา มันมีประทีปในดวงใจที่หนึ่งแล้ว มันมีประทีปดวงไฟดวงที่หนึ่งแล้ว ในเมื่อ พุทธปัญญาของโสดาบัน มันมีประทีป ดวงไฟดวงที่หนึ่งแล้วนั่นน่ะ เอาต่อไปมันก็มันมีภูมิธรรมโสดาบันแล้วมันก็ง่ายแล้วมันก็จะขยันเจริญสติเจริญสมาธิทำความสงบอยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังต่อไปก็ต้องอาศัย เจริญมรรคขั้นต่อไปมรรคขั้นสกิทาคามีก็ต้องทำสมาธิต่อไปทำความสงบอยู่กับลมหายใจเข้าออกเป็นต้นอย่างเนี้ย นั่นนะแต่จิตมันมีภูมิธรรมบ้างแล้ว มันก็จะยินดีแล้วยินดีในสภาวะของสติของสมาธิ ของปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อจิตสงบแล้วก็ออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณาขันธ์ห้าต่อไป จะพิจารณาอะไรก็ได้พิจารณากายก็ได้พิจารณาความสุขความทุกข์ในกายก็ได้พิจารณาความสุขความทุกข์ในใจก็ได้มันก็ยังมีมันจะต้องพิจารณากายเวทนาจิตธรรมต่อไปพระโสดาบัน พระโสดาบันแค่ละความเห็นผิดได้เท่านั้น หรือจะพิจารณาจิตล่ะพิจารณาความคิดดีชั่วล่ะพิจารณาธรรมอารมณ์ก็ได้หมดแหละ เออถ้ามันละละจิตละความคิดเออละความคิดละธรรมอารมณ์พิจารณาจิตพิจารณาความความรู้สึกนึกคิดดีชั่วพิจารณาธรรมอารมณ์ในใจพิจารณาซ้ำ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  ซ้ำจนมัน มันปล่อยวางดีขึ้นพุทธะคือผู้รู้มันปล่อยวางความคิดดีชั่วดีขึ้นมันปล่อยวางธรรมอารมณ์ดีขึ้นปล่อยวางดีขึ้นมันเป็นอิสระมากขึ้นเป็นอิสระจากความคิดดีขึ้นเป็นอิสระจากธรรมอารมณ์ดีขึ้นเป็นอิสระมากขึ้น นั่นแหละมันเป็นพุทธะพุทโธไง เออจนมันเบาบางจริงๆ จากความพอใจและไม่พอใจในในในความรู้สึกนึกคิดดีชั่ว ถอนความพอใจไม่พอใจในธรรมอารมณ์เรื่องราวของความรักความชังในอดีตต่างๆในอดีต ที่ผ่านมานั่นน่ะ มันมาเป็นความทรงจำอยู่ในใจนั่นน่ะ มันเป็นเรื่องราวที่เราเคยผ่านมาเรื่องความรักความชังมันจะผุดโผล่ขึ้นมานั่นแหละ ธรรมอารมณ์นั่นแหละหรือว่าจิตที่มันคิดไปนั่นแหละ นั่นแหละคิดไปในเรื่องความรักความชังนั่นน่ะความหลงนั่นแหละ มันพิจารณาวิปัสสนาจิตสงบ จิตสงบจากจิตจากธรรมอารมณ์แล้วก็ จิตสงบพัก สงบระงับจากความคิดจากธรรมอารมณ์ก็อย่างหนึ่งมันเป็นสมาธินั่นนะเมื่อเมื่อมีจิตเมื่อมีจิตมีความคิดมีธรรมอารมณ์ขึ้นมาก็พิจารณาซ้ำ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  จนจิตมันแยกออกขึ้นน่ะมันแยกออกดีขึ้นแยกออกดีขึ้นแยกออกจากความคิดดีชั่วดีขึ้นแยกออกจากธรรมอารมณ์ดีขึ้นแยกออกดีขึ้นแยกออกดีขึ้นแยกตัวออกดีขึ้นเป็นพุทธะพุทโธมากขึ้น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 เป็นอิสระมากขึ้นเป็นอิสระมากขึ้นเป็นไทยแก่ตัวเองดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น จนมันเบาบางจากความพอใจ ละกามสังโยชน์กามราคะ ละปฏิฆะความหงุดหงิดขัดเคืองเบาเบาบางลงไปจริงๆเบาบางลงไปจริงๆแล้วแล้วก็ มันใจที่มันแยกออกจากความคิดดีขึ้นแยกออกจากธรรมอารมณ์ดีขึ้นเนี้ย ใจพุทธะผู้รู้เนี้ย เมื่อมันแยกออกจากความคิดแยกออกจากธรรมอารมณ์ดีขึ้นมันไม่เอาความคิด มันปล่อยวางดีขึ้นมันไม่เอาความคิดดีชั่วมันไม่เอาธรรมอารมณ์มันไม่เอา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 ปล่อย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  มันปล่อยด้วยการพิจารณารู้ชัดด้วยการพิจารณารู้ชัดรู้ชัดด้วยการพิจารณารู้ชัดด้วยการพิจารณามันปล่อยดีขึ้นปล่อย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 ดีขึ้นนั่นเบาบางไปจากความพอใจและไม่พอใจ เบาบางไปจากราคะโทสะที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความคิดเพราะอาศัยธรรมอารมณ์เกิดขึ้น ราคะโทสะเนี่ย มันเกิดขึ้นอาศัยความคิดดีชั่วเกิดขึ้นก็ได้อาศัยธรรมอารมณ์เกิดขึ้นก็ได้ราคะโทสะเนี่ยเบาบางลง เพราะมันปล่อยวางความคิด ปล่อยวางได้ดีขึ้นปล่อยวางธรรมอารมณ์ได้ดีขึ้นใจพุทธะมันเป็นอิสระมากขึ้นเป็นอิสระมากขึ้นนั่นรู้ตื่นเบิกบานสว่างไสว เออดวงประทีป จุดไฟดวงประทีปดวงที่สองเกิดขึ้น ไฟดวงประทีปดวงที่สองก็เกิดขึ้น ดวงไฟดวงประทีปดวงที่สองก็ปรากฏ เมื่อจิตมันไม่เอาความคิดมันไม่เอาธรรมอารมณ์มันปล่อยวางดีขึ้นนั่นน่ะจ้างให้มันก็ไม่เอากายมันก็ไม่ยึดถือกายเป็นอันว่ามันก็ละอุปทานในกายไปในตัวเหมือนกัน ความพอใจไม่พอใจ ราคะโทสะที่มันเกิดขึ้นเพราะอาศัยความคิดดีชั่วเพราะอาศัยความคิดใน มันคิดในทางความรักความชังอ่ะ ละมันคิดไปในทางราคะไปในทางโทโทสะ ราคะโทสะมันก็เกิดขึ้นนั่นน่ะ มันจึงว่าราคะโทสะที่มันอาศัยความคิดดีชั่วเกิดขึ้นก็มี ราคะโทสะที่อาศัยความคิดเกิดขึ้นก็มีอาศัยธรรมารมณ์ธรรมารมณ์เรื่องราวของความรักความชังอ่ะมันเกิดขึ้นอ่ะ ราคะโทสะที่อาศัยธรรมารมณ์เกิดขึ้นก็มีมันมันปล่อยจิตปล่อยปล่อยวางความคิดได้ดีขึ้นปล่อยวางธรรมารมณ์ได้ดีขึ้น มันก็ แยกตัวเองออก พุทธะคือผู้รู้นั้นแยกตัวเองออกจนชำนาญจนมันเบาบางกันจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกับกายเหมือนกันใจพุทธะนั้นมันจะมันจะไม่เอากายมันจะไม่ยอมยึดถือกายนี้มันจะไม่ยอมยึดถือกายนี้เรียกว่าพิจารณาจิต เรียกว่าพิจารณาจิต จนได้ภูมิธรรม พระเป็นพระสกิทาคามีพระสกิทาคามีคือเบาบางไงเป็นผู้ที่เบาบาง ก็คือในปริยัติที่ท่านบัญญัติไว้ในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็พระโสดาบันละ ความเห็นผิดแล้วก็ เมื่อละความเห็นผิดมันก็ ความลังเลสงสัยพระรัตนตรัยมันก็หมดไอ้ทุกอย่าง การลูบคลำศีลมันก็ไม่มีทั้งหมดอ่ะมันพอใจอ่ะในการรักษาศีลของมันอะไรต่างๆพวกเนี้ย เป็นนั้นว่าสังโยชน์ของพระโสดาบันนั้นความเห็นผิดนี้สำคัญที่สุดเลยถ้าความเห็นผิดขาดลงไปแล้วก็สังโยชน์อีกสองข้อมันก็หายสงสัยหมด ศีลพจน์ปามาสมันก็ไม่ลูบคลำแล้วมันพอใจในข้อปฏิบัติตรงนี้มันไม่ลูบคลำข้อปฏิบัติแล้วมันจะยินดีในการเจริญสติปัฏฐานสี่ทำความสงบมันจะพอใจในการทำความสงบพอใจในการเจริญปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ประทีปในดวงใจ ประทีป ในดวงใจ ดวงที่สองก็ปรากฏเป็นพระสกิทาคามี ก็เป็นผู้ที่เบาบางจากราคะจากโทสะราคะโทสะในความคิด ราคะโทสะในความคิดเบาบางปล่อยวางความคิดดีขึ้น ราคะโทสะในธรรมารมณ์เบาบาง ปล่อยวางธรรมารมณ์เรื่องราวของความรักความชังดีขึ้น ปล่อยวางราคะโทสะเบาบางด้วยปล่อยวางความคิดได้ดีขึ้น ความคิดเรื่องความรักความชังนั่นแหละก็ปล่อยวางดีขึ้นปล่อยวางราคะโทสะในความคิดได้ดีขึ้นด้วยใจพุทธะพุทโธคือผู้รู้นั้นมันรู้ตื่นเบิกบาน ด้วยพุทธปัญญาของมัน ด้วยปัญญาปัญญาพุทธะ ปัญญาพุทธะของโสดาบันอย่างหนึ่งปัญญาพุทธะของสกิทาคามี นั่นแหละประทีปดวงใจ ประทีปในดวงใจดวงที่สองก็ปรากฏเห็นไหม มันดีไหม นั่นพระอริยบุคคลในกาลก่อน ท่านก็ทำกันแบบนั้นเพราะท่านทำตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองอันชาวเราทั้งหลายนั้นน่ะ อย่างพวกเราเนี่ยญาติโยมก็สามารถปฏิบัติกันได้อย่าไปท้อแท้ใจ ไม่พึงท้อแท้ใจอันใดทั้งสิ้น พึงเมตตาตนเสมอใครที่ไหนเล่า จะรักตนเท่ากับตนตนนั่นแหละที่จะรักตนอย่างยิ่ง เข้าใจไหม ประทีปดวงใจดวงที่สี่ดวงที่ห้าเอ้ยแม่ดวงที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ก็เจริญสติสมาธิปัญญาเข้าไปเหมือนเดิมพิจารณากายเวทนาจิตธรรมซ้ำๆๆเข้าไปเหมือนเดิม ตนเท่านั้นแหละเมตตาตนตนเท่านั้นน่ะรักตน เออรักคนอื่นนะมันมีแต่ทุกข์ เออความรักแบบ ความรักแบบซาตานไง ความรักแบบโลกโลกแต่ว่าถ้าเมตตาตนสงสารตนประพฤติธรรมเพื่อให้พ้นไปจากทุกข์เนี่ยอันนี้มันยอด ที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์ แล้วที่ใดมีรักเล่าก็ที่ใจนั่นแหละมันมีรักเอาถ้าที่ใจมีรักอะมันรักแบบโลกโลกรักแบบ รักแบบผีปอบ รักแบบซาตาน เออที่ใดมีรักที่นั่นต้องมีทุกข์แน่นอนก็ที่ใดมีรักเล่า มันรักใครจนไม่เป็นตัวของตัวเองก็มันรักอ่ะความรักมันมันรักมันก็อยู่ในใจอะสิ ที่ใดมีรักก็ที่ใจนั่นมันมีรักแล้วมันก็ทุกข์ที่นั่นทุกข์ที่ใจนั่นแหละที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ที่ใดมีรักเล่าก็ที่ใจนั่นมันมีรักที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ก็ใจนั่นแหละมันมีทุกข์ ทุกข์เพราะมันรักคนอื่นห่วงคนอื่นมากเกินไปมันก็ทุกข์ใจตาย นั่นแหละคนเราในโลกนี้มันเป็นเป็นอย่างนั้น มันมืดบอดไปด้วยอวิชชา ตัณหาอุปทาน มันไม่เห็นแสงสว่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสงสว่างของพระอรหันต์ทั้งหลายของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ต้องอาศัยแสงสว่างของพระพุทธเจ้าของพระอริยเจ้าทั้งหลาย แล้วเป็นผู้นำทาง แล้วเราก็ต้องจุดประทีปในดวงใจของเราให้เกิดขึ้นให้ได้ นั่นแหละจากจิตพอใจในการเจริญสติสมาธิปัญญาพอใจในการทำความสงบเมื่อสงบแล้วก็ออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของเราให้มันเรืองปัญญาอยู่เสมอ เออเมื่อพิจารณากายเวทนาจิตทำไปแล้วปัญญามันทื่อ ก็กลับคืนมาสู่ความสงบของเรา เพราะฉะนั้น ทำสลับกัน ทำความสงบสลับกับการพิจารณาพิจารณาก็ให้เห็นกายเวทนาจิตธรรมให้เห็นขันธ์ห้านั่นแหละ ให้เห็นกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละ ถูกต้องหมดพิจารณาในแง่สติปัฏฐานสี่ในแง่ในแง่ขันธ์ห้าก็ได้หมดในแง่สติปัฏฐานสี่ก็ง่ายๆฟัง ฟังท่านเข้าใจอธิบายทำแล้วมันก็เข้าใจได้ง่าย นั่นแหละ พิจารณาให้เห็นมัน ให้เห็นมันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาให้เห็นมัน ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน อย่างใดอย่างได้หมดแล้วแหละ ให้เห็นไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาบ้างไม่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนบ้างนั่นแหละ ถูกต้องดีงามหมด เพราะฉะนั้น เราอย่าลืม จุดประทีปในดวงใจของเรา ให้เกิดขึ้นให้ได้ประทีปในดวงใจดวงที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ นั่นแหละซึ่งพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ มีประทีปในดวงใจที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ของท่านแล้วท่านก็นิพพานไปแล้วเพราะฉะนั้นพอสมควรเอวัง